สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งไทยทั้งลาวเนาะค่ะเนาะกราบสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะเนาะแล้วก็กราบขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้นิกด้วยดีเสมอมา มื้อนี้กราบมือเดียวเด้อ เอฟ ซี จ๋าแฟนจับ <laughs> แฟนจับเพิ่นว่า แฟนคลับจ๋ามื้อนี้กราบมือเดียวมือหนึงไปใส่นิก มือหนึ่งอยู่นี่ค่ะยกบ่ได้ค่ะพี่น้องนี่เอาหอยข้อไว้แตงแนงอยู่นี่เนาะปฏิว่าดราม่าเด้อค่ะเด้อให้เบิ่งซำนี้ กะความเจ็บความเป็นนั่นล่ะพี่น้องก็ได้เว้าในคลิปที่แล้วแล้วเนาะกะสั้นๆนึงดอกคลิปนั้นก็ได้บอกว่าเฮ็ดอีหยังคือได้ แขนหอยอันอิหยังก็ข้อแขนหอยข้อกระจอจังซี่เนาะ อ่าแล้วนี่ก็ได้เว้าทิ้งท้ายไว้หลังจากคลิปที่แล้วว่านิกสิมาตอบคำถามเนาะค่ะเนาะแต่กะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะนี่ก็กราบขอโทษกราบขอออกตัวไว้ก่อนนะคะ สิ่งที่นิกพูดไปนิกไม่ขอเปรียบเปยกับ ชีวิตหรือว่าครอบครัวของเมียฝรั่งทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ทุกกรณีทุกเคสมันมีที่มาที่ไปเนาะค่ะเนาะไลฟ์สไตล์ของเมียฝรั่งทุกคนมันก็มีแตกต่างกันรสนิยมความเป็นมาไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ อ่าก่อนที่จะไปฟังนี่ก็อยากให้ใส่วิจารณญาณแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกอย่างเนี่ยเราจะสามารถ อ่าศึกษาด้วยตัวเองจะดีกว่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องแต่ว่ากะจะมาตอบหรือว่าให้คำแนะนำเท่าที่นิกตอบได้หรือว่ารู้มานะคะ แม่นหยังอะแม่นนิกมื้อนี้เจ้าคือทางการแท้ว่าติ <laughs> เจ็บอยู่ดิพี่น้องเจ็บอยู่แต่ว่าพึ่งนำยาแก้ปวดลงไปของหันยาแก้ปวดอย่างรุนแรงอะนำเขาบอกให้กินทีละสองเม็ดเนาะ <laughs> ได้โตใหม่มาอีกแล้ว อ่า หมอก็บ่ทันได้โทรมาอยู่พี่น้องถึงแต่คลิปที่แล้วจนคลิปนี้แต่ว่ากะ บ่เป็นหยังจ้ะสู้ได้สู้ไปเนาะ อันเจ้าหนาวเถอะบ่ยายนิกก็คือห่มผ้าบ่แม่นจ้ะนิกอัน มันไม่สุภาพนั่นนะเห็นบ่นิกก็เลยเอาอันนี้มาคลุมไว้ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้นิกใส่เสื้อผ้าที่แบบแก้ง่ายถอดง่ายพี่น้องเว้าง่ายๆซะเนาะ จ้านิกกะกราบขอบคุณหลายๆนะคะคอมเมนต์ของพี่ๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ที่ได้หลังไมค์เข้ามาคุยกันอ่าหลังบ้านกับนิกเนาะอ่าที่นิกเว้าไปเนาะค่ะเกี่ยวกับเงินปักอ่าเงินเกษียณหรือว่าเงินแม่หม้ายนี่อ่าเงินแม่หม้ายนี่ก็ได้ตอบแบบเต็มร้อยไปแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่านิกเอาของนิกมาอ่านให้ฟังเลยเนาะค่ะว่ามันไม่ได้ตลอดชีวิตนะคะตอบไปแล้วนะคะเนาะทีนี้เกษียณพี่น้องเกษียณเป็นอะไรที่แบบว่าเยอะมากเลยคอมเมนต์เข้ามาของนิกนี่เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอันนี้ทุกอย่างที่นิกพูดคือในประเทศอังกฤษเท่านั้นนะคะเท่านั้นไม่รวมกับประเทศอื่นในยุโรปนะคะแล้วก็เงินเกษียณนะคะเงินเกษียณนิกอยากให้เพื่อนๆทุกคนไม่ว่ากำลังจะจีบจีบแล้วได้เป็นผัวเป็นเมียอยู่นำกันจนได้ลูกได้เต้าจนเฒ่านำกันแล้วก็สร้างเด้อพี่น้องถามกันพี่น้องถามกันถามกันเงินเกษียณก็คือนิกว่ามันจะมีสามอย่างอย่างแรกนิกไปถามมาหลายที่แล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองเงินเกษียณที่เขาเรียกว่า state pension คันสามีเฮาเสียแล้วเราไม่ได้ค่ะเพราะว่าตอนนิกเขาบอกว่าเจ้าอายุหน่อยเจ้าอายุบ่เกินห้าสิบแม่นบ่นิกได้เฮ็ดคลิปไปอ่าแล้วก็อันนี้ก็ตอนนั้นก็มีพี่คนหนึ่งเขาก็บอกว่าเธอยังไม่ห้าสิบเธอยังไม่ได้เนาะบัดที่นี่ก็เวลาผ่านมาผ่านมาจากที่คำถามหลายๆหลายๆมาแล้วก็เกิดจากอ่าคนรอบข้างพี่พี่คนที่เพิ่นอยู่นี่นำเพิ่นห้าสิบกว่าอ่าแฟนเพิ่นเสีย State Pension ไม่ได้ค่ะแล้วก็น้องผู้หนึ่งฝรั่งกับฝรั่งแต่งงานกันทั้งคู่นี้กินเงิน State Pension ก็คือเกษียณจากรัฐบาลทั้งคู่สามีเพิ่นเสียเงินเกษียณตัวนั้นก็ปิดไปกับสามีเพิ่นก็บ่ได้ขนาดเพิ่นเป็นคนอังกฤษแท้ๆแล้วก็มีอีกพี่คนหนึ่งอ่าห้าสิบขึ้นไปเหมือนกันคนไทยเพิ่นก็บอกว่านิกอันพี่ไปเบิ่งคลิปตัวแล้วพี่ก็อยากมาซอยตอบคำถามอัน เอฟ ซี ตัวมันบ่ได้ดอกน้องลาว่าซั่นอันเกษียณจากรัฐบาลนั่นคันผัวเฮาตายแล้วมันก็ตายไปนำอันผัวเฮานั่นละนี่ก็คือคำตอบคือเกษียณจากรัฐบาลที่เรียกว่า State Pension เราจะไม่ได้รับต่อสามีนะคะแต่บัดที่นี่ฟังไว้ก่อนเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวดราม่ากับข่อยเด้ <laughs> ไม่คูไม่คูถ้าสามีของคุณมี private pension Private pension นี่มาจากไหนเนาะคลิปนี้นิกสิพยายามบอกให้มันเคลียร์ๆเนาะค่ะพี่น้อง Private pension มันจะมาจากที่ทำงานของสามีของคุณ หรือเป็นที่สามีของคุณหักไปเก็บไว้ส่วนตัว ตั้งแต่อายุที่เขาเริ่มทำงานเนาะค่ะ แล้วได้หลายได้หน่อย คุณก็ต้องไปเบิ่งว่าอายุในการทำงานของสามีคุณทำงานตั้งแต่เมื่อไรฮอดตอนใดแล้วตอนนี้แล้วให้เขาหักไปเท่าใด สามารถถึงจะยังไม่เกษียณถึงจะยังไม่ถึงเวลารับ สามีของเฮานี่ก็สามารถที่จะรู้จำนวนตัวเลขให้เราได้เนาะค่ะเนาะว่า จากตะกี้จนณปัจจุบัน private pension ของเพิ่นนี่มีเงินอยู่เท่าใดแล้วตอนนี้เนาะค่ะ แต่ข้อควรระวัง สามีบางคนอาจสิบอกเมียว่า ฉันตายน่ะ เธอก็มีเงินเกษียณกันต่อไปถ้ากินก็บ่เบิดดอก อ่า อันนี้ก็ข้อควรระวัง เขาอาจจะบอกเราจริง เขาอาจจะไม่บอกเราจริงเขาก็เบิ่งเพราะว่า อ่า private pension เนี่ยว่าพูดแล้วพูดแล้ว private pension เนี่ย เขาสามารถเอาออกมาใช้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตก็ได้ หรือว่าจะเสียจะถึงอายุในตอนเกษียณก็ได้พี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมีระยะการเวลา สมมติว่าเริ่มจ่ายไปปีแรกจนถึงสามสิบอืมเขาก็อาจจะไปถอนออกมาจักหน่อยมาใส่ แล้วก็จะเหลือไว้อย่างนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะก็เหลือไว้อย่างนี้ก็มีแล้วแต่กรณีนะคะ แล้วก็แล้วแต่ว่าเขาหักไว้น้อยไว้หลาย เงิน private pension มาจากไหน เกษียณจากที่ทำงานมาจากไหนมันบ่พี่น้องก็มาจากเงินเดือนผัวเจ้านั่นละ่ะอ่าที่ทำงานอ่าเจ้าไปเฮ็ดงาน เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายทุกบริษัทเขาก็จะมีพนักให้พนักงานทำเนาะค่ะเนาะเขาก็จะหักออกไปจากเงินเดือน ทุกเดือนทุกเดือนอัน automatic ไปเลยพี่น้องเป็นในระบบไปเลย บางบริษัทอ่าเขาก็จะจ่ายเพิ่มไปใส่ให้เหมือนยกตัวอย่างบริษัทของลูกชายนิก สมมุติว่าลูกชายนิกหักออกจากเงินเดือนไปทุกสองเดือนมันอ่าทุกเดือนเดือนละสองร้อยทางบริษัทบริษัทก็จะ double ให้ก็คือเป็นเดือนละหกร้อยหกร้อยนี้ก็เอาไปนับตั้งแต่วันแรกที่ลูกนิกเริ่มหักออกไป จนณปัจจุบันอ่ะมันก็จะเป็นจำนวนเงินที่นิกว่าทำไมสามีของคุณ สามารถดูได้ว่ายอดเงินเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะบางคนเขาก็จะรอจนกว่า เขาจะกำหนดอายุสิ้นเกษียณทำงาน เขาถึงจะไปเอาเงินก้อนนี้ออกมา บางคน แล้วแต่หน่วยงานแล้วแต่บริษัทนำเด้อพี่น้องถามกันดีๆบ่แม่นว่าเสียแต่ว่าผัวมีเกษียณจากที่ทำงานบ่ยากถ้าผัวเจ้าไปเอาออกมาใช้แล้วก็มีก็เหมือนกรณีของนิกที่นิกว่าแฟนนิกไปเอาออกมาใช้แล้วใช้นำกันนี่ล่ะพี่น้องนะคะเนาะอ่ามันก็อาจจะเหลือเขาบ่ให้เอาออกมาหมดดอกจ้ามันก็อาจจะเหลือเนาะมันก็อาจจะเหลือไว้แต่ไม่เยอะแต่ถ้าใครที่แบบว่ายังไม่ได้เอาออกมาเลยนั่นทีนี้มาถึงที่ถามผู้เพิ่นถามมาหลายๆเนาะว่าถ้ามีเกษียณจากที่ทำงานหรือว่า private pension เนี่ยเฮาสิได้บ่เฮาสิได้ต่อบ่เนาะอันนี้จากข้อมูลที่เป็นจริงเนาะอันจากพี่คนที่สามีเพิ่นเสียเนาะเราก็จะได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องรอขั้นตอนเนาะค่ะเนาะรอขั้นตอนจากวันที่นิกคุยกับพี่เขาของพี่เขาก็เจ็ดแปดเดือนแล้วค่ะเจ็ดแปดเดือนนี้เงินยังไม่ได้มาเข้าบัญชีเราเลยนะคะเกษียณจากที่ทำงานเนี่ย private pension เนี่ยเจ็ดแปดเดือนเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าดีดนิ้วปั๊บคือผัวเจ้าว่าได้คอยตายเงินเกษียณคอยเจ้าทาเส้นเอาอย่างเดียวนิกได้ยินมาเยอะมากเลยคำนี้อ่าแต่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคนที่นิกรู้จักเนาะค่ะเนาะแฟนเพิ่นเสียเงิน state pension มันก็ตายไปกับสามีพี่เขาแต่พี่เขาโชคดีอ่ามีเงิน private pension ไว้จากพี่น้องแฟนเพิ่นเฮ็ดไว้ให้แล้วอ่าเป็นเวลา เจ็ดแปด เดือนแล้วยังไม่ได้แต่ทนายเขาสิมาถามว่าเจ้าเสียออกรายเดือนหรือเสียออกเป็นก้อนอ่าถ้ากรณีของใครที่สามีเสียชีวิตไปแล้วถ้าทนายมาถามเกี่ยวกับเงินก้อนนี้ให้คิดเลยว่านั่นล่ะเป็นเงิน private pension พี่น้อง private pension ก็คือเกษียณจากที่ทำงานหรือว่าเป็นเกษียณที่เพิ่นเก็บไว้ของเพิ่นเองจะไม่ใช่ state pension เนาะค่ะเนาะคุณสามารถรับได้ต่อจากสามีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ขั้นตอนการดำเนินการของอทนายที่จะจัดการให้เราว่าเลี้ยวไวเลี้ยวช้าตอนใดเนาะค่ะเนาะแล้วก็อยู่กับขั้นตอนของคุณที่ตัดสินใจว่าคุณสิเอาเป็นรายเดือนแล้วก็หรือจะเอาเป็นก้อนนิกว่ารายเดือนนี้เขาก็คงจะคำนวณออกจากก้อนเงินสมมติว่าเจ้าได้แสนปอนด์จะเอาก้อนหนึ่งออกมาเลยก็แล้วไปแต่จำนวนแสนปอนด์นี่เขาก็อาจจะมาคำนวณไปว่าเจ้าจะเอาเดือนละเท่าใดเท่าใดคำว่าตลอดชีวิตนี้จริงไหมใช่ไหมอันนี้นี่ก็ไม่ฟันธงนิกว่าเขาจะจ่ายในจำนวนที่ที่แฟนเฮามีอยู่นั่นละจ้ะเนาะอันนี้ก็นิกก็มาออกมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าอ่าตอบว่า State Pension ใครที่มีสามีที่มีแค่ State Pension เราจะไม่ได้รับต่อนะคะพี่น้องยกเว้นว่าสามีของคุณมีอ่า private pension เนาะค่ะเนาะกะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจากที่ข้อมูลและประสบการณ์ที่นิกไปไต่ถามมาแปดคนนะคะแปดคน เขาไม่ได้แต่ถ้าผู้ใดมีอ่าข้อสรุปหรือว่าข้อมูลที่เป็นจริงหรือว่าอ่าอยากเอามาแนะนำหรือว่าเอามาเว้าเพิ่มเพิ่มเติมว่ามันได้อยู่เดะนิกต้องไปเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เด้อจั่งสิได้นิกก็กราบขอบคุณหลายๆเด้อก็เอามาเว้าเอามาแชร์ให้พี่น้องเฮาฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อแนวจั่งซี้เฮาต้องช่วยกันเด้นิกก็บ่แม่นว่านิกรู้ผู้เดียวเนาะค่ะเราต้องช่วยกันเฮามีหยังเฮาก็เอามาเอามาช่วยกันบางคนที่ผู้เพิ่นบ่รู้อีหลีนี่พี่น้องเพิ่นเพิ่นก็กังวลอีหลีเดะจ้ากังวลอีหลีว่าเออมันสิเป็นจั่งใดอยู่ได้อยู่บ่ได้ในบ้านในเมืองเพิ่นนี่เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่ต่างประเทศนี่บ้านเฮาก็มีคือกันค่ะค่าใช้จ่ายแต่ว่าอย่างน้อยๆบ้านเฮาก็นิกก็ว่ามันก็จะถูกกว่าอยู่พี้อยู่เนาะค่ะเนาะหรือว่าจั่งใดพี่น้องเนาะก็ออกออกมาอ่าคอมเมนต์ออกมาแชร์ประสบการณ์ออกมาแชร์ความคิดเห็นนำนิกแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเกี่ยวกับอันเงินเกษียณนี่เนาะแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเนาะเพิ่นเขียนมาถามว่าอ่าแต่งที่ไทยอยู่ที่ไทยเนาะค่ะเนาะถ้าสามีเสียนี่จะได้รับความช่วยเหลืออิหยังบ่เมื่อเช้านี้ก็ได้ตอบเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะว่าอ่านิกก็บ่แม่นผู้รู้กฎหมายอิหยังกะด้อกะเดี้ยแล้วก็ไม่เคยได้เจอเคสนี้ก็บ่ทันได้รู้ปานใดเนาะค่ะแต่ว่าก็อยากแนะนำว่าให้ถามสามีหรือว่าสามีเฮ็ดแจ้งทางอังกฤษถูกต้องให้เราบ่ว่าเรามีชื่อมีหยังอยู่พี้บ่เรามีอันนั้นอันนี้อยู่พี้บ่แหมจ้าหรือว่าพี่เคยมาทางพี้บ่เคยเข้าเคยออกอยู่นี่บ่เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนิกว่าเนาะทุกเรื่องทุกอย่างน่ะก่อนที่เขาจะให้เรามันก็มาจากสามีเฮานั่นล่ะพี่น้องหนึ่งบ่แม่นรัฐบาลเอาเฮามาสามีเฮาเอาเฮามาเขาเป็นคนเซ็นเฮามาเอกสารทุกอย่างทุกขั้นตอนสามีเฮาเป็นคนเฮ็ดให้เพราะฉะนั้นสามีเราจะเป็นคนรู้ที่สุดแล้วซ้ำเขามีชีวิตอยู่ซ้ำเขาฮักซะซ้ำเว้ากันรู้เรื่องถามไว้เลยค่ะแต่บางคนสามีเพิ่นดีเนาะเพิ่นก็สิจัดการนู่นนี่นั่นไว้ให้เลยก็บ่มีปัญหาถึงแม้ว่าจะจัดการนู่นนี่นั่นไว้ให้บัดนี้พอตกพอเขาบ่ได้อยู่กับเฮาแล้วพี่น้องพอตกกับเฮาคุยกับ ทนาย บางอันเฮาก็ยังงงเด้พี่น้อง บางอันเราก็ยังงง ยังงงงงยังไม่รู้เนาะค่ะเนาะ กะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องกะหวังว่า ก็จะได้ความกระจ่างหรือว่าเป็นประโยชน์กับสุผู้สุคน แล้วก็ถ้านิกเว้าหยังผิดพลาดไปในในข้อที่เป็นจริงนิกก็กราบขอโทษขออภัยไว้นะคะก็คอมเมนต์มาแชร์หรือว่าแก้ไขหรือว่า อ่า โอ๊ยจักสิเว้าไปจั่งใดพี่น้อง ทั้งมึนยานำทั้งมึนยาแก้ปวดนำเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะก็จะพยายาม นำความรู้หรือว่าไปศึกษาต่อคือกันเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆคอมเมนต์จาก เอฟ ซี ที่เข้ามาหลังบ้านมาคุยกัน อ่านิกก็ยินดีเด้อค่ะเด้อค่ะเด้อผู้ใดก็ add นิกมาก็ได้ค่ะอยู่ Facebook เนาะก็ อ่า Facebook นิกก็หาง่ายๆค่ะทองใบโยแมนนั่นล่ะพี่น้อง add มาก็ได้หรือว่าสิเป็น add เพจนี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ add ช่องเฮานี่ล่ะ อ่า Love Issan Village Life เนาะค่ะเนาะ Love Issan Village Life สาวอีสานไกลบ้านเนาะค่ะหรือว่า Instagram ของนิกเนาะ คุยกันได้ในทุกเรื่องค่ะพี่น้อง <laughs> ยินดียินดีต้อนรับสุผู้สุคนนะคะเนาะ ถึงเราจะอยู่นานถึง ยี่สิบสอง ปีก็บ่แม่นว่าสิรู้ไปซะทุกอย่างเนาะค่ะแต่ก็ยินดีที่จะเป็นเพื่อน พูดคุยกับสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีแล้วก็ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะก็คือนิกว่าเด้อพี่น้องคอนเทนต์ของนิกก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยชีวิตของนิกแน่หรือว่ามีคำถามหยังมากก็เดี๋ยว คำถามนั้นแล้วมาเป็นคอนเทนต์เนาะ ก็บ๊ายบายเนาะค่ะพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณนะคะ